นี่หลังคาที่เราจะสร้างก็ นี่ลักษณะอย่างนี้แหละ อืมให้เป็น หลังคาที่ บังแดดบังลมบังฝนให้กับพุทธบุตร ทั่วโลกหลากนิกาย มาชุมนุมกันนะจ๊ะมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเรา เป็นม็อบสูงส่งเป็นม็อบเนื้อนาบุญที่สูงส่ง ไม่จะไปสู้รบปรบมือใครนอกจากกิเลสภายใน เราคงขาดม็อบแห่งความดีไม่ได้หรอก เพราะม็อบ มีเยอะแยะ เรื่องมวลชนมันก็มีทุกที่อะเนาะ ในบ้านเราก็มีมวลชน อืมชุมนุมกันบางคนก็มวลชนน้อยบางคนก็มวลชนเยอะ ในตลาดก็มีมวลชน แต่เขาไปทำอะไรเท่านั้นแหละ เขาก็ไปซื้อกับข้าวซื้อของ โรงเรียนก็มีมวลชน เพราะว่าเขาไปเรียนหนังสือกันครูก็ไปถ่ายทอดความรู้ให้แสงสว่าง ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีมวลชนเห็นไหมจ๊ะ สนามม้าก็มีมวลชนแต่เขาไปเล่นการพนันกัน นี่ ทุกๆศาสนสถาน ของทุกศาสนิกก็มีมวลชน แต่เขาไปทำความดี ไปทำใจให้บริสุทธิ์ให้สูงส่ง พระธรรมกายก็มีมวลชนก็มานั่งหลับตา แล้วก็ ทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีกัน เราก็ทำกันมาอย่างนี้ นี่ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดา